กลับมาถึงบ้านเพิ่นดีใจหลาย ถุงทองดีใจเหรอลูก ดีใจเหรอ ฮะ แค่บ่ได้นอนนำกันคืนเดียวดีใจ มาถึงบ้านก็ทั้งกอดทั้งกัด เอ้า ถุงทองเอ้ย แม่เจ็บนะ แม่เจ็บ ดูดินี่ อะไรเนี่ย ฮะ ดูดิ คิดถึงเหรอลูก คิดถึงเหรอ ยังคิดถึงแม่เหรอ ถุงทองคิดถึงแม่เหรอ เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย เบิ่งดู บ่ยอมปล่อยเลย <laughs> โอ้ย บ่คิดว่าแม่จะเจ็บเนาะ ฮะ รู้บ่ <laughs> พอแล้ว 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 แม่เจ็บแม่ลูก พอแล้ว ถุงทอง แม่เจ็บแล้วเด้ล่ะ หืม <laughs> บ่ยอมปล่อยเลยเบิ่งเด้อ กอดแน่นแน่นเบิ่งดู <laughs> ปล่อยก็ปล่อยบ่ได้ <laughs> โอ้ย ถุงทอง <laughs> อ่ะ เล่นกับตัวนั่นแหละ เล่นกับตัวนั่นแหละลูก นั่นแหละของเล่นหนูอะ <laughs> นั่นแหละของเล่นหนูเล่นเลยลูก เพิ่นคิดฮอดเนาะ เพิ่นได้ยินเสียงเพิ่นก็ฟ้าวแล่นออกมา <laughs> อีกแล้ว <laughs> มันเป็นอะไร มันเป็นอิหยังกับมือแม่ ฮะ <laughs> ฮะ มันบ่คือกันบ่ลูก นี่คือความซนความมึนของเขาเด้อ เบิ่งเอาเด้อค่ะ <laughs> เริ่มโตแล้ว อันนี้เอามาจากอ้ายเขยห้วยเม็กเนาะ เป็นของฝากเนาะค่ะ ของฝากจากห้วยเม็ก มื้อนั้นไปบ้านเนาะค่ะ ไปบ้านอ้ายเขยเนาะ ก็เลยได้แมวมาตัวหนึ่งเนาะค่ะ แมวดื้อๆตัวหนึ่ง <laughs> ว่าดื้อปุ๊บเพิ่นเบิ่งปั๊บโลด นี่นะคะ ของฝากจากอ้ายเขยห้วยเม็กเด้อ ดื้อคักดื้อแน่เบิ่งเอา <laughs> เพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นจะหาหมู่หยอกเนาะ กัดบ่ยอมปล่อยเลยเด้ นี่เด้อค่ะ เดี๋ยว Laksamon ก็จะทำคลิปเกี่ยวกับเขาไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ว่าเขาเจริญเติบโตได้ส่ำใดเนาะ นี่ค่ะ ความดื้อความซนความมึนของเขา มาเบิ่งความดื้อความมึนความซนของเขาเนาะค่ะ พัฒนาการความดื้อของเขาเนาะ บ่แม่นหยังเด้อค่ะ ตอนนี้ก็เหมือนกับเด็กเนาะ เด็กกำลังมักหยอกเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้เด้อค่ะ Laksamon ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อ คลิปหน้าเดี๋ยวมาพ้อกันใหม่เนาะ กับน้องถุงทองเด้อจ้า